สวัสดีครับ Plakung นะครับ กูรู้กูรั่วนะฮะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่วงบอลโลกนะฮะ เรียบร้อยครับเมื่อวานฮะ จบไปกับเจ้าภาพกาตาร์กับเอกวาดอร์นะครับ ก็ อย่างที่ทำนายไว้เลยนะฮะ เอกวาดอร์เหนือกว่านะครับผมจัดไป 2-0 เบาๆนะฮะรูปเกมต้องบอกว่ากาตาร์สู้ไม่ได้เลยนะครับ ทักษะผู้เล่นความแข็งแกร่ง รวมถึงทีมเวิร์ก ความเชี่ยวจัดเจนในสนามนะฮะทีมเจ้าภาพที่ไม่ได้ผ่านการเล่นรอบ คัดเลือกฟุตบอลโลกมานะครับมาเจอกับเอกวาดอร์ทีมอันดับ 4 ของโซนอเมริกาใต้ ซึ่งต้องบอกว่าแข็งโคตรๆนะฮะไม่ธรรมดานะ ผมว่าเอกวาดอร์นี่ผู้เล่นน่ากลัวหลายคนนะฮะเล่นระดับพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับผม ก็ 2-0 นะฮะต้องมาดูต่อไปว่ากาตาร์3แมตช์แรกในรอบแรกจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับ นะฮะอ่ะวันนี้ครับมีกันอีก 3 คู่ด้วยกันนะ2ทุ่มตรงครับถ่ายทอดสดทาง True for You นั่นเองครับ อังกฤษทีมขวัญใจมหาชนจะเจอกับอิหร่านนะฮะตัวแทนจากเอเชียของเรา ก็ต้องบอกว่า ถ้าพูดตามชื่อชั้นอังกฤษเหนือกว่าทุกขุมกำลังนะครับ แล้วก็ผู้เล่นก็เรียกได้ว่ามีความเป็นระดับโลกมากกว่าอิหร่านเยอะนะทีเดียวนะฮะแต่ด้วยความที่ผมมองว่าอิหร่านเนี่ยเป็นทีมที่ ถือว่าเป็นเอเชียที่ไม่ได้หมูมากในความรู้สึกผมนะ มีความเหนียวและมีความจัดเจนในเรื่องของฟุตบอลโลกเพราะว่าเคยผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกมาหลายสมัยแล้วนะครับ นะฮะสื่อเนี่ยให้อังกฤษต่อ มี2ลูกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิด 1-0 นี่ชนะ 1-0 นี่ถือว่าอังกฤษนี่ล้มเหลวนะฮะ ก็ต้องบอกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่ายังไงแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมค่อนข้างมองค้านๆสื่อนิดนึงนะครับ ผมมองว่าอิหร่านน่าจะ ทำได้ดี มากกว่าที่คิด นะ คู่นี้อังกฤษชนะ 80% นะสำหรับผมนะแต่ 20% ที่เหลือคือ ผมให้อิหร่านมีเสมอ ด้วย นะครับผมในใจผมลุ้นนะผมเชียร์เอเชียเชียร์เอเชียด้วยกันแต่ว่าก็ต้องพูดกันตามความจริงว่าอังกฤษต่อเยอะนะครับแต่ว่าผมมองว่าอิหร่านก็น่าจะมาสู้แบบ และยิ่งเป็นแมตช์แรกด้วยความคงที่คงทางอะไรมันอาจจะยังไม่เข้ารูปเข้ารอยผมเดาว่าอังกฤษชนะแต่ไม่ขาดหรือถ้ามีเซอร์ไพรส์อิหร่านเสมอได้คู่นี้ครับ2ทุ่มนะฮะแล้วก็ถัดมาในคู่5ทุ่มครับถ่ายทอดสดทาง JKN 18 นะครับเซเนกัลเจอกับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ครับเซเนกัลเจอกับ เนเธอร์แลนด์ก็ต้องบอกว่าน่าสงสารเซเนกัลนิดนึงคือ มาเน่ตัวเก่งเลยไม่ได้มานะฮะเรียกได้ว่าขาดตัวนี้ไปนี่โอ้โหเหมือนขาดใจ นะฮะเหมือนขาดใจเลยทีเดียวมาเจ็บในดอกสุดท้าย ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นรองเยอะเลยมีมาเน่ก็แทบจะเป็นรองอยู่แล้วแต่นี่ไม่มีนี่หนักเลยนะฮะเกมนี้บอกเลยว่าเนเธอร์แลนด์ยาวๆครับผมบอกแค่นี้เลยเนเธอร์แลนด์มาแน่นอนคู่สุดท้ายครับตี 2นะฮะถ่ายทอดสดทาง True for You ครับ USA สหรัฐอเมริกาพบกับเวลส์นะฮะ ก็ คู่นี้ หน้าเสืออาจจะดูสูสีสูสีนะครับ แต่ผมเนี่ยที่เป็น คนที่ดูบอล มาบ้างนะ อันเนี้ยศึกษามาบ้างก็คืออย่างเวลส์อย่างเงี้ยมีแกเรตเบลใช่ไหมที่ไปเล่นอยู่ที่เมเจอร์ลีกของอเมริกา ซึ่งแกเรตเบลเนี่ยก็อายุพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าไปเล่นอยู่เมเจอร์ลีกเนี่ยต้องบอกว่าเล่นดีเลยนะฮะทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ดังเลยอะเรียกได้ว่าไปก็ยิงประตูได้เลยอะเป็นตัวความหวังเลยว่าง่ายๆนะฮะนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า ชั้นของ USA อาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้น ไม่ใช่ rank S อาจจะแบบไม่ถึง rank A ด้วยซ้ำนะฮะ อเมริกานะก็พูดตามตรงนะ ผมเดาว่าคู่นี้ส่วนตัวผมเวลเหนือกว่า นะคู่นี้เวลส์เหนือกว่า และน่าจะปิดสกอร์ได้ที่ ไม่ 1-0 ก็ 2-0 นะฮะผมเดาว่าคู่นี้เป็นแบบนี้เลยนะฮะก็ประมาณนี้ครับกูรู้กูรั่วสไตล์พลากุ้งนะ ฝากย้ำอีกสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ กำลังจะนะฮะหลวมตัวเข้าไปเล่นการพนัน บอกสักนิดนึงว่าเตือนกันแบบเพื่อนๆเลยนะ ถ้ามึงเลิกไม่ได้ ถ้ามึงแบบกั้นใจตัวเองไม่ได้ อย่าใส่เยอะ ขอร้อง อันนี้แบบขอร้องเลย ไม่อยากให้บอลโลกครั้งนี้ แม่งเป็นหายนะสำหรับใครบางคนที่แม่งติดการพนัน นะฮะ ถ้าแบบมึงอดใจไม่ไหว มึงลงไปกับเพื่อนเล็กๆน้อยๆพอนะฮะ อย่าแบบไปลงแบบหมดเนื้อหมดตัว อย่าทุ่ม อย่าตาม คู่ทุ่มมึงเสีย มึงไปใส่คู่5 ทุ่มต่อ มึงตามต่อทบอีก มึงไปทบคู่ตี 2อีก อย่า ขอร้องบอกเลยว่าหายนะเจ็บมาเยอะแล้ว นะฮะ อันนี้เตือนด้วยความหวังดี จากใจเลย จากใจเพื่อนเตือนเพื่อนเลย จากใจนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ดูบอลด้วยความสนุกสนานดีกว่านะ ถ้าอย่างเต็มกราฟจริงบอกเลยว่านั่นแหละ ใส่กับเพื่อนนิดหน่อย100 200 500พอ อันนี้แบบ พูดแบบ ถ้ามึงแบบเลิกแบบฉับพลันไม่ได้อะแค่นั้นพอนะ อันนี้ย้ำเตือนสตินะสำหรับคนที่ดูนะ ย้ำเตือนสติสักครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนไม่มีที่ปรึกษาไม่มีใครมายับยั้งไง ถึงเวลาหน้ามืดแม่งโอ้โหเฮียกูตามว่ะใส่ตามใส่ตามใส่ตามชิบหาย แล้วผมบอกเลยว่า สมมุติว่า10คนที่เล่นการพนัน พูดเลย อ่ะมึงคิดด้วยตรรกะมึงเองอะถึง3คนมาที่ได้ ถึง2คนมาที่ได้ แม่งจะมีแค่คนเดียวนั่นแหละที่ได้ แล้ว มึงคิดดูมึงเป็นหนึ่งในนั้นไหมอะแม่งยากมากนะเผลอๆไม่มีใครได้เลย สุดท้ายเจ้าได้ เชื่อกู นะ อ่ะวันนี้มาวิเคราะห์ประมาณนี้ครับ